สวยมากเลยครับ FC ตอนนี้ผมอยู่ลานพญานาคนะครับ ที่จังหวัดนครพนมนะครับ พญาศรีสัตตนาคราชนะครับผม ที่นครพนมครับ FC ครับผมต้องทำความใจกับ FC นิดหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้ผมไปที่จำปาดงเนาะ ก็พอดีผมมีธุระด่วนเลยครับ ที่จะต้องมานครพนม พอดีหลานอยู่ญี่ปุ่นครับผม <coughs> ได้มา แล้วก็จะกลับเร็วๆนี้ก็เลยอยากให้ผมเนี่ยมาหาหลานอยู่ที่นครพนม เนาะ ผมว่า FC คงจะ เข้าใจนะครับ ผมก็ไปถึงแล้วพอดีหลานโทรมาพอดี <coughs> นะครับ ก็เลยได้ขับรถกลางคืนมา <laughs> เดินทางกลางคืนมาเลยครับผม FC ครับเอาไว้โอกาสหน้าวันที่ 9 ครับเจอกันครับวันที่ 9 นะครับ ผมจะไปอีกครั้งหนึ่งเนาะ FC ตอนนี้ผมเอาภาพสวยๆนะครับ ตอนนี้ ที่ลานพญานาคพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ เอามาฝาก FC ที่สวยครับผมสวยๆนี่กำลังพ่นน้ำออกมาเนาะ ผู้คนนะครับมาแต่เช้าเลย มากราบไหว้ขอพร ที่อยู่ข้างหน้านี้ก็มาจากกรุงเทพเลยนะครับ มาจากกรุงเทพเลย เนี่ยมาเพื่อจะมา กราบไหว้แล้วก็มีความสุขนะครับ ท่านบอกว่ามานครพนมมาทุกเดือน เพื่อมากราบไหว้ มาแล้วท่านมีความสุขว่างั้นเถอะนะครับ ผมเห็นรอยยิ้มแล้วก็ใช่เลย มีความสุขด้วย นี่คือความศรัทธาของแต่ละคนนะครับ ซึ่งเกิดความศรัทธา ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นสิ่งที่ดี ทำอะไรแล้วทำให้ตัวเองมีความสุข ผมว่า ทำเถอะครับ รีบทำเลยครับผม รีบทำเลย เหมือนกับพวกผมทำอยู่ในขณะนี้นะครับผม ซึ่งไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะครับ ทั้งได้เที่ยว นะครับ ได้ประสบการณ์หาความสุขใส่กับตัวเองนะครับ นี่คือชีวิตหลังเกษียณครูใหญ่ยาวเนาะ ก็มีทั้งคนมากราบไหว้ แล้วก็มาออกกำลังกายครับบริเวณแห่งนี้ครับ เยอะมากเลยเป็น แลนด์มาร์คสำคัญของนครพนมครับ ผู้คนเยอะแยะมากมายมาต่างถิ่นนะครับผม มาหลายที่เลย เนาะ ที่ผมถามคุยอยู่เมื่อกี้นี่ก็มาจากกรุงเทพครับมาจากกรุงเทพครับผม ตอนนี้กำลังถ่ายเอา นะครับ ของนาคราชนะครับที่อยู่นครพนม นะครับ วันที่ 9 นะครับ FC ได้เจอกันอีกที่จำปาดงครับผม เมื่อวานก็เดินทางทางวันเนาะ พอดีผมต้องรีบกลับมาครับ FC ต้องรีบกลับมาเนาะ ขับรถมาถึงนครพนมก็ 5 ทุ่มเลย ง่วงมากเลยครับ ง่วงที่ขับรถเดินทางมา โอ้โห เหนื่อยก็เหนื่อยครับ <coughs> ก็เหนื่อยยังไงก็ต้องตื่นขึ้นมา เพื่อจะเอาภาพสวยๆ มาฝาก FC ครับผม ตอนนี้สวยงามมากครับ นครพนมนะครับ ที่นี่คือนครพนมนะครับผม ที่จำปาดงเนาะ ผมก็ได้เตรียมตัวเรียบร้อยครับ ซื้อเสื้อซื้ออะไรเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะไปฉลององค์ปู่นะครับ ปาริจิตนะครับผม ที่จำปาดง ผมไปแล้วสวยงามมากครับ FC กำลังทำสีเนาะ ส่วนหางอยู่ แต่ด้านหน้ายังนะครับ น่าจะเสร็จทันครับ น่าจะเสร็จทัน เพราะเหลืออีกนานอยู่เนาะ ครับผม นี่คนที่ถ่ายรูปอยู่เนี่ย เสียศรัทธามากครับ ศรัทธามากเลยนะครับ มาจากกรุงเทพฯ ตอนนี้แม่ครูนะครับ <laughs> ยังไม่ตื่นนะครับ เหนื่อยเดินทางนะครับ FC ยังไม่ตื่นเลย เอาโอเค เช้านี้นะครับผมเอามาฝาก FC ที่นครพนมนะครับ ขอบคุณมากที่ความห่วงใย ขอบคุณมากที่คอมเมนต์ ทุกคอมเมนต์นะครับ ที่มีความห่วงใย แล้วก็ติดตามผมมา ไม่ว่าจะมาจากช่องบอลพาเที่ยวนะครับ หลายๆ ช่อง FC ป้าแตน ลุงพลนะครับผม แล้วก็ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมมา แล้วก็ความห่วงใยที่มีต่อพวกเราทั้งสองคนนะครับ ผมอ่านคอมเมนต์แต่ละครั้งแล้วผมรู้สึกว่าปลื้มใจมากเลยครับ มันเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งของชีวิตหลังเกษียณผมครับ ซึ่งเดินทางเที่ยวไปเรื่อยๆ นะครับผม ก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ ที่เกษียณแล้วผมอยากจะใช้ชีวิตแบบนี้ แล้วก็ได้ทำตามฝันของตัวเองครับ FC ทำแล้วนะครับ เกิดความสุขจริงๆ ครับ ไม่ใช่ว่าเราจะสร้างภาพหรือทำให้ตัวเองเนี่ยเดือดร้อนหรืออะไร ไม่นะครับ ไม่ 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 ผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับ ผมคือผมทำ อยากจะทำสิ่งนี้นะครับผม โอ้ย สวยมากเลย FC สวยมากเลยครับผม ดูพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ ที่ลานนาคราชนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวครับ มาถ่ายรูปกันไม่ขาดสายเลยครับผม ตอนนี้ก็มีเสียงเทศน์นะครับ ไม่ใช่เสียงเพลงนะครับ เสียงเทศน์นะครับ ครับก็อยากจะจับภาพนี้มุมนี้สวยๆให้ FC ได้ดู ครับเพราะว่าพ่นลงมาถูกแสงอาทิตย์พอดีเลยครับผมมุมนี้สำหรับมุมนี้นะครับผม นี่ ภาพนี้จะหาดู ได้ยากมากเลยนะครับผม ถ้าหากไม่มาที่นี่คงไม่ได้มีแน่นอนครับ จังหวัดนครพนมเป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวอีกจังหวัดหนึ่ง เพราะว่ามีแลนด์มาร์ค ที่สวยงามแล้วก็ เป็นสิ่งที่ชาวนครพนมนะครับ มีความภาคภูมิใจ ครับซึ่งมีลานนาคราชนะครับมีผู้คนมากราบไหว้บูชาขอพรนะครับแล้วก็เลยไปอีกที่หนึ่งก็คือพระธาตุพนมนั่นเองนะครับผม <coughs> เรามาที่นี่ มาเดินทางแล้วก็อากาศเย็นนะครับอากาศเปลี่ยนหน่อย ก็เลยทำให้ มีไอเล็กน้อยนะครับกราบขอโทษด้วยครับ FC ครับ โอ้ยสวยงามมากครับกำลังพ่นน้ำลงไปที่ แสงอาทิตย์และหรือพระอาทิตย์กำลังโผล่ขึ้นมานะครับผม เดินเข้าไปถ่ายได้เลยนะครับไม่เป็นไรนะครับผม จะผ่านกล้องผมก็ไม่เป็นไรครับผม โอเคครับ FC เอามาฝาก FC ตอนเช้าครับผมขอบคุณทุกท่านทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่ให้มากับช่องครูใหญ่ยาวนะครับผม ขอบคุณมากนะครับโอเค ครับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ